นี่ อาจารย์เราครับ เปลี่ยนไต่เต้าจากขับยันมา49มาขับ MU 57อาจารย์เราครับ ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับนี่ มาดูจานเราครับขับเจ้าคูโบต้า MU 57ครับผม เอาครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับถ้าว่าสวัสดีสองรอบต้องขออภัยด้วยนะพี่น้อง นี่จานเหลา จากบอกว่าขับรถใหญ่ๆแบบนี้ดันสบายเลยครับ ดันไม่ค่อยเหนื่อยครับ อาจารย์เหลาบอกต่อให้50กองเลยไงผมก็ดันพันว่าอย่างนั้นนี่ เดี๋ยวเสร็จติงก็ออกคันใหญ่ๆแล้วฮะ อะไรพี่ ขับสบายไหม ดันง่ายไหม ง่ายไหม ไม่ค่อยเหนื่อยเลยเนาะขับคันใหญ่เนาะ ใช่ไหม เออ
โอ้เนี่ยนิ่มมาก
นิ่มมาก เออ นิ่มมากเลย นี่นะครับก็ ถ้ารถใหญ่มันก็ดันสบายครับ ไม่ค่อยเหนื่อย โอ้พี่ FC คิดว่าถ้าเป็นยันมานี่เจอดินเหนียวแบบนี้ยากนะ เดี๋ยวเสียตินว่าจะออกคันใหญ่ให้พี่เหลาอยู่ครับผม เดี๋ยวบอกว่าสงสารเหลาน้อยครับเดี๋ยวออกคันใหญ่ให้แต่ขออนุมัติธนาคารก่อนว่าอย่างนั้น <laughs> ดูมีอันนี้มีตัวกันกระแทกแน่นอนเลยเนี่ย น่าจะมีตัวกันกระแทกหางครับใช่ไหม นี่ เราน้อยไม่ธรรมดาครับจากคนขับรถไม่เป็นครับทุกวันนี้เก่งแล้ว เรื่องการปรับที่ปรับ ขับรถไถ เสียตินลองขับดูแล้วครับบอกว่ามันพอดีอ่ะมันไม่ใหญ่เกินครับไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินครับถ้าตามรถหกล้อครับ กำลังพอดีพอดีเลยพี่น้อง แต่คันนี้ก็เวลาเดินหน้าถอยหลังครับก็ไม่ต้องหยุดรถนะครับสามารถใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังได้เลยครับคูโบต้าคันนี้ครับ ถือว่าถ้าตามรถหกล้อดำครับก็สไตล์นี้แหละไม่ใหญ่เกินครับปานกลางครับ ดันงานเหมางานหมู่บ้านนี่สบายครับคันใหญ่ๆแบบนี้ครับ ถ้าจะเอารุ่น50แรงก็ มันก็จะเล็กเกินไปครับกระเทินครับไหนๆก็จะออกแล้วก็ เอารุ่นนี้ไปเลยครับถ้าไม่เอา MU 57ก็ MU 52ครับ คูโบต้านี่เป็นรถ ตลาดอยู่แล้วครับ เป็นรถตลาดอยู่แล้ว ส่วนมากนิยมเล่นครับ เป็นรถตีทองตลาดครับถ้าเป็นรถไถนะ ถ้าเป็นรถกระบะก็ อีซูซุครับ ก็สไตล์เดียวกันครับ เป็นรถตีตลาดราคาไม่ตก เห็นเสียตินว่าอยากได้อยู่นะครับว่าจะออกให้เหล่าน้อยอยู่ครับ แกบอกว่ายันมา49สงสารเหล่าน้อยเสียเหลือเกินดันไม่ทันครับโอ้ถ้าได้คันใหญ่แบบนี้มานะผมคิดว่ายังไงก็ทันครับ สบายสบายเลย ดันง่ายเลยครับ กำลังมันได้ครับคันใหญ่ๆ แต่ใส่สปริงกัมมนาไปหน่อยก็โอเคนะ ผมว่ากำลังมันจะได้ไม่ตกครับ มันจะได้เดินเสมอเสมอกัน นี่เป็นไง อันนี้ก็เป็นเครื่อง4สูบเทอร์โบครับ เนี่ยถ้าแต่งปั๊มสักหน่อยผมว่าจวดแน่นอน ใส่ท่อใบนึงเนาะ ไม่ต้องสืบ ระบบก็มี4เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังครับ เต่ากระต่ายครับ ระบบก็โอเคครับ หน้าตัวนี้น่าจะมีตัวกันกระแทกแขนกลางด้วยนะ ดูครับมันเป็นลูกยางนะ กันกระแทกครับ สัมภาษณ์พี่เหลาหน่อยสิ พี่ตินจะออกรุ่นนี้ให้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ตินจะเอารุ่นไหนใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวจะ
อันนี้ตัวอะไร
น่าจะเป็นตัวกันกระแทกพี่ เวลาหางมันเขย่า น่าจะเป็นตัวซับกันกระแทก ขับยันมา มาขับคันนี้เป็นยังไงพี่
ต่างกันแล้ว
ต่างกันไหม
ใหญ่กับเล็กเนาะ
เนาะ ถ้าได้อย่างงี้มาเราสบายเลยดันสบายเลยเนาะ ต่อให้สัก50กองค่อยดัน
ใช่ไหม
<laughs> ถ้างานตัดยอดแบบนี้แป๊บเดียวเสร็จเนาะพี่เราเนาะ รถใหญ่ครับ แต่เนี่ยผมคิดว่ามันต้องไปต่อใบมีด control นะ ไม่งั้นก็ต้องแบบของป่าเหล่าอะเขาผ่าออกมานี่เลยนะ แบบเหมือน control ธรรมดาเลย ต่อด้ามขึ้นมาครับ โยกอยู่ตรงนี้ครับ แต่มันแข็งผิดปกติเนาะ บางทีผมลองดันปรับเมื่อวานเนี่ยมัน บางทีมันเอาขึ้นมันไม่อยากจะขึ้น ไม่รู้มันเป็นไร รถถ้ารถใช้งานครับก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ก็แข็งไปหน่อย ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยเราเมื่อยนะ เมื่อยมือเด้
ทำไมมันนะ
มองไงก็ต่อออกมาเนาะ ต่อด้ามออกมา <laughs> นั่นแหละ พี่เราติดใจนะครับ ถ้าแก่ผมอยากได้แบบนี้แหละ แต่นี้มันก็ปรับเบาะเดินหน้าถอยหลังได้นะ แต่มันปรับไม่ได้ไม่รู้มันเป็นไร ไม่รู้มันติดอะไรเมื่อวานนี้ลองปรับแล้ว ตัวนี้ก็เป็นเบาะโช้คครับ เป็นเบาะโช้คนะ คนขับค่อนข้างจะสบายเลยแหละ เด้งดึงดึง ตัวนี้มันก็สามารถปรับนุ่มปรับนิ่มปรับแข็งได้นะครับ เบาะมันจะมีตัวปรับข้างหลังครับ เป็นสปริงตัวปรับข้างหลัง ว่าจะเอานิ่มหรือว่าจะเอาอะไร นี่พี่เรา มันจะมีตัวปรับอยู่นี่ เนี่ยสปริงอะ ว่าจะเอาอ่อนเอาแข็ง น้ำหนักกิโล85โล120โล สามารถปรับขึ้นได้ครับหมุนเอา ฮะ
เอ๊ะมันติดอะไรนะมันไม่ไป
เมื่อวานนี้ลองขยับแล้วมันไม่มา
จับถอยหลัง
ไม่รู้มันติดอะไร
ต้องล็อกมันหรือเปล่า
ล็อกก็ดึงขึ้นแล้วได้ล่ะ นั่นแหละตัวล็อกมันนะ
เนี่ยมัน
เนาะนี่ไม่รู้มันติดอะไรครับ มันไม่ค่อยได้ขยับหรือเปล่า ฝุ่นเต็มข้างในแล้วมั้ง
มีที่วางแก้วน้ำด้วย วางขวด
วางแก้วเหล้า ขวดเหล้า
เราขาวสักขวดไว้
ที่เราถูกใจสิ่งนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ